กูวิ่งวนกูวิ่งวน
มึงจะขำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
อะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ดึงดึงอลิสดึงอลิส โอ้โหดึงหลุดนะครับน้องๆ
กลางไปบนนะกลางไปบน
ดึงเหี้ยอะไรวะ เออกูตายเลยตัด เน็ตค้าง
เดี๋ยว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 กูดึงไม่ได้กูดึงไม่ได้
มึง มึงกูขำ
กูกดไปตอนไหนก็ไม่รู้ดึงอ่ะ
แจ็ค กูจะมาไปดิกูไม่อยากยืนเล่นกับมันไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ เอาเอาเอา มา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 
แม่
อ้าวนึกว่าจะมากัน
เอาเอาเอาไฮเตะเอา
เอามึงมึงอลิส กูกลับบ้านกันนะไอสัตว์ไปเติมเลือดกับแป๊บ มึงเล่นไปก่อน บัฟฟ้าและอีเหี้ยโคตรเหนื่อยเลย อีสัตว์มึงนี่หาเรื่องให้กูจริงๆอีเหี้ย ข่มขวัญข่มขวัญเขาเรียกเป็นการข่มขวัญ เฮ้ยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ย
เออโดนลุมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
มึงอะเหี้ย
นิดเดียวเอง
เวรนี่
ลิงเข้าลิงเข้า
โอ้โห ไอ้เหี้ยเหนื่อยอ่ะแม่
กูขำจะตายแล้วช่วยแวนดิ
มึงมึงมึง มึงมึงกูดูอยู่นี่กูอยู่นี่ มึงไม่จะ โอ๊ยเหี้ยไม่ได้มึงมึงถอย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 
กูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วไอ้เหี้ย
มึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บรอแป๊บ
ยังวืดไอ้นายไอ้เหี้ยไอ้นาอ้วนเอ้ย
อีกสองวิ
แค่ไอ้เหี้ย
มึงบอกอลิสฝั่งนู้นหน่อยขอดึงหน่อย อุ้ย โอ้โห ดึงใครอะ
เอ้ย
หน้าหี
อีจังนะเมื่อกี้
เฮ้ย นี่แน่นี่แน่มึงตีสิตีสิตีสิโอ้โห
สตันให้แล้วอ๋อไอ้เหี้ยไม่ถึง
เขาไม่ถึง
อู้
โอ้โหสัตว์เด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับดึงได้อยู่ครั้งเดียวนะครับเพื่อน
รีบว่ะ
ๆมึงถอยมึงถอย
มาสี่คนเลยเฮียถอยดีรออะไรกูจะตาย
ไม่ค่อยไว้ใจว่ะ
ถอยสิครับเพื่อนๆครับ โอ้โห อย่างไวนะครับ
อยู่ไม่ได้หรอกแม่ เลือดจะหมดประหลอด
อุ้ยอีจ่าได้อีจ่าได้ จ่าได้โอ้ยจ่ามันไม่ธรรมดา
หัวซาน นี่แหละเจ้า
ไอ้แก๊กดึงได้ไงเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ดึงได้
เออรีบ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  เฮ้ยโอ้โหมันน่าดึงนะคะแม่ใครอะ
จ๋าดึงใคร อีเหี้ยนี่ชอบทำอย่างเงี้ยอ่ะวนวนวนครับวนครับวนวนวน
ดึงไปก่อน
เอากูดึงอะไรอีกไอ้เหี้ย
วนวน
โอ้โห
อีจ๋า
มามามาอีกตามา
ถ้าอีกตากูขอป้ามึง
จ๋ามึงสุด
ใจจะขาด
จ๋าจ๋ามึงสุด